อืม โอ้
是谁？
โอ้ยกินแต่นุ้ยเนี่ยอร่อยไหมเนี่ยฮะ
阿成。
มาเนี่ย แอคโค อืม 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 โอ้
阿成，
อืมอืมเอาเอา
你别哭了，
โอ้ อืมอืมเอากัดเต็มที่เลยพี่
我不是叫你喊人一起出来找吗？
เอาเอา
别哭了啊！
โอ้ยโอ้ย
你是不是有话对阿信说啊？
กัดแต่นิ้วอืม
没关系。
อืม อืม
阿成，
อร่อยใช่ไหม
你先把阿信的被子拿回去好不好？
<coughs> อืมนุ้ยแม่อร่อยมาก อืม อร่อยไหม อืม
好啦，来，
เล่นเองไม่ได้หรือไง
慢点啊。
อืมกัด ต้องแทะตลอดอืมคันพุงเลย อืม คันพุงคันพุง อืม
你们两个，
วันนี้
我该怎么办啊？
อย่ากัดขากางเกงวันนี้เร็วๆ โอ้กระโดดใส่ อืม นิ้วอร่อยเนาะอืม อืม อร่อยใช่ไหม เออ เพลินๆ อืม อร่อยปะ งอเบาๆสิ อืมอืม อร่อยนิ้วเนี่ยอร่อย อืมเป็นหมาเหรอแทะเป็นกระดูกเลยฮะ อืม โอ้ยมาเนี่ย มานี่เร็ว อืม โอ้ มันกัดมันมากกัดเป็นกระดูกเลยอืม อืม อืม อืมโอ้เจ็บไหม อืม นี่เร็ว
你放心，我不会在江叔叔面前告你的状的。这是我夜晚突然想出去爬树才伤到的。
อืม อืม อย่ากัดผ้าห่ม
你也放心，今后看到鬼，
แคะเก
帮你赶走他。
งแคะเก ง อืม อร่อย อร่อยมาก อืม อืม โอ้พอแล้ว อืม